ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก โอ้ วันนี้เต้กำลังเข้ามานี่ เอ้า เต้สายล็อกเลยนี่เต้ เต้ โอ้ย มันคือแล่นเป็นตาหน่ายแท้นุ่มเต้ เอา จวดจาด จวดจาด 175 ครับ คันนี้ คันแรก ป้ายแดงของ หจก.นามศรีรุ่งเรืองเลยครับ คันนี้ซื้อก่อนเพื่อน โอ้ เต้ สายล็อก โจหาลากำกับการแสดง เอา แจกบิลครับ งานเที่ยว จะใส่ให้สมควรหน่อย ใส่สวยงาม กำลังเข้ามา พันสายแอวอ่อนกำลังมา เอา จวดจาด จวดจาด โอ้ มื้อนี้บ่ได้พอ 10 เที่ยวเลยดิ ฮะ บ่ได้พอ 10 เที่ยวเลยติมื้อนี้แหม งานบ่ออก บ่ไกลกว่าเก่า บ่ไกลกว่าเก่าป๋า เต้ ได้จักเที่ยวบ่มื้อนี้ เต้ ไปไป เฝ้าไป บ่ได้พอ 10 นี่ โอ้ยเว้ย ขาดทุนยับเยินเลยบัดนี้ บ่นะ กำลังลังเข้ามาบ่อน ทหารพันสายแอวอ่อนครับ พันสายแอวอ่อนเนี่ย ป๋าเราคุ้มอยู่นี่ อยู่จักปีแล้ว อยู่นำเสี่ย ฮะ
โอ้ย เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ
เต้ อยู่ไปเรื่อยๆ เนาะ นี่เที่ยวที่เท่าไหร่ก่อ 30 เท่าไหร่
35 ครับ
35 เอา มื้ออื่นนี่ โอ้ เที่ยวให้แล้วบ่นี่ เอา จวดจาด จวดจาด พันสายแอวอ่อนกำลังมา ตีเล็กสายจวดก็ที่ในฮอด เฮ้ย แต่นาย บอกไกลครับ วันนี้บอกไกลกว่าเดิม เอา จวดจาด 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 ไปอีก เอาดำเลย เอาเป็นในทหารพันสายแอวอ่อนมื้อนี้ อ่ะ ดำ ดำ จวดจาด บ่ได้พอ 10 เที่ยวนี่ โอ้ ใจหายเด้ มา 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 เดี๋ยวสัมภาษณ์ทหารพันสายแอวอ่อน เป็นหยังคือได้น้อยแท้มื้อนี้
เก่าเดี๋ยวเลยครับ
เด้ โอ้ จังได๋ต้องทำ
อะไร 10 อยู่หรอก
บ่ได้ 10 นี่ขาดทุนเด้
ครับ
แก
จะ 10 อยู่หรอกครับ
เอาคือโค้งไปไกลแท้ หลุมหลายติ
มันหลุม มันหลุม หลุมเลิก หลุมเลิก ห้อยรถไถติด
บ่
ห้อยรถไถติดน่ะ
ว่าทางเสี่ยเราสิเฮ็ดฮั้วใหม่เด้
สมอีกดีวะเนี่ย
เออ ถืกเลขผู้เดียว โอ้ย อยากตอนคนมึงเด้ สายอ่อนนี่ หอบเอาเงินผู้เดียวไหม
เลขผู้เดียว
เป็นไง ครับ ถืกเลข กินกอมได้
ใช่อยู่ครับ
เฮ้ย เงินเทวดาฟาดผู้เดียว 20,000 บ่บอกฮอดเฒ่าแก่เนาะ เลขสามตัว เว้ยเว้ย นาย อ่านพันนี่ ปวด ทางผมกำลังตอกเสาเข็มติ ผมสิเฮ็ดฮั้วให้เสี่ยใหญ่แล้วเด้นี่ โอ้ เสี่ยจะทำรั้วทำอะไร ปวด ปุ่นเทียมกำลังเข้ามา จวดจาด จวดจาด เอา เดี๋ยวสิมาถ่ายยูทูบเสาเข็มบ่
ครับ
ไปเที่ยวหน้ากลับมา
ครับ
ปวดนะ ปุ่นเทียม เอา เอา ปุ่นเทียมกำลังเข้ามา โอ้ย แล่นไกล แล่นไกล ครับ วันนี้เปิดบ่อใหม่ครับ เปิดบ่อใหม่วันนี้ โอ้ วิโรจน์เปิดบ่อใหม่ สายจวดจาด เอา ปาโตมาใส่จังแก่แท้ พอ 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 อู้ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ โอ้ เอาไป ไป ได้ที่ ได้ที่ เอาละ โอ้ย เขาว่าเดี๋ยวมันสิขึ้นบ่ได้ มันมาห้องดินมันก็ขึ้นบ่ได้ เดี๋ยว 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 โอ้ย มาอยู่ตะดากกันอยู่นี่ พุ้นเราก็ถมมานี่แม่ โอ้ย เอาได้อีกเนาะ ครับ ดินแข็งๆ เนาะ วางยาลูกน้องอีกแล้ว วิโรจน์นี่ วางยาหมอเตอีกแล้ว เอา ถอยเข้ามา วันนี้เปิดบ่อใหม่ครับ โคมัตสึนี่ โอ้ย บักโคมัตสึ PC 130 โคมัตสึ มันว่า เฮ้ย ว่าโคมัตสึ บ่แม่นเขาว่าโคมัตสึ สายงานนี่ เว้ย มันมองสิเว้าครับ มันมองสิเว้า โคมัตสึครับ เจอกับวิโรจน์ สายนิ่มนวลเป็นไง เฮ้ย ลงไป จวดจาด จวดจาด เลิกบ่ ปวด ดีเด้ เอา สวยงาม สวยงาม โอ้ เดี๋ยวบ่เห็นเลย แดดส่องตา เป็นไง เป็นไง
ครับ โอเคครับผม
ขุดสวยงามแท้ คือเฮ็ดงามแท้
สุดยอดครับ
เออ ไอ้ ถ้าว่าเฮาอันนั้นเด้อ
ครับ
เดี๋ยว โอเค โอเค เดี๋ยวปิดยูทูบก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม
ครับผม
เป็นจั่งใดวิโรจน์นี่
ครับ
สบาย
สบายดีครับผม
เออ เอา
ชัวร์
ชัวร์ ชัวร์